O17 แนวปฏิบัติการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ องค์ประกอบในข้อนี้ยังคงเดิม โดยปีที่แล้วจะอยู่ที่ O22 และในปีนี้มีการปรับเปลี่ยนมาอยู่ที่ O17 องค์ประกอบด้านข้อมูลที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้องจัดทำและเผยแพร่บนเว็บไซต์ของหน่วยงาน ประกอบด้วย การแสดงคู่มือหรือแนวทางการดำเนินการต่อเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีรายละเอียดอย่างน้อยประกอบด้วย 1. รายละเอียดของข้อมูลที่ผู้ร้องควรรู้เพื่อใช้ในการร้องเรียน เช่น ชื่อสกุลของผู้ถูกร้อง ช่วงเวลาการกระทำความผิด พฤติการการทุจริตและประพฤติมิชอบ 2. ช่องทางแจ้งเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ 3. ขั้นตอนหรือวิธีการในการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ 4. ส่วนงานที่รับผิดชอบ 5. ระยะเวลาที่ใช้ในการดำเนินการ ระดับคะแนนมี 2 ระดับ คือ หากเปิดเผยข้อมูลครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดท่านจะได้ 100 คะแนน และหากเปิดเผยข้อมูลไม่ครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด หรือไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ท่านจะได้ 0 คะแนนครับ และข้อควรระวังในข้อ O17 มีดังนี้ นำคู่มือหรือแนวทางการจัดการเรื่องร้องเรียนทั่วไปมาใช้ในการตอบ ชื่อคู่มือหรือแนวทางการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตไม่มีคำว่าประพฤติมิชอบ ไม่สามารถเข้าถึงช่องทางการเผยแพร่ของคู่มือหรือแนวทางได้ ดังนั้นผู้ที่รับผิดชอบในข้อ O17 นี้จะต้องตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดให้ครบถ้วน ว่าข้อมูลที่ท่านได้เผยแพร่บนเว็บไซต์นั้น มีองค์ประกอบครบถ้วน และเป็นคู่มือการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือเป็นแนวทางการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือไม่ครับ